ผู้ว่าก็ได้คิวที่30
อ๋อ ไม่ซื้อ
อันนี้โลละ50 บาท เพราะว่าคือไม่วัยรุ่นเหมือนคนปลูก
แข็งอยู่
เว้ยนิ่มแล้ว
อันนี้6โล
มันกินหลุดเลยนะ
เจ้าเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ชิมแล้วก็บอกสิรสชาติเป็นยังไง
ใส่กระสอบเลย
โลครึ่งเลยเว้ย
ไปหามาอีก
โลครึ่งก็เป็น
เป็น7 โลครึ่งใช่ไหม เป็น7 โลครึ่ง
ชิมซิแล้วก็บอกรสชาติสิเป็นยังไง
เมื่อกี้มันสองลูกสองลูก6 โล
เออให้ชิม
อันนี้อีกโลครึ่งนะ
เออ
You can taste. It's okay.
เป็น7 โลครึ่งใช่ไหมคะ
ครับครับ
บ่งบอกรสชาติใช่ไหมคะอื้อหือหวานละมุนค่ะ หอมละมุนเลยนะคะ เห็นไหมคะ เมื่อเรามาถึงสวนเราต้องได้ชิมที่สวนนะคะ
ไม่เละใช่ไหม
ค่ะ
พัน
ดูเม็ดสิคะ เม็ดเล็กรีบเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ นะคะ ขนาดลูกเล็กๆนะคะ
อีก4 โลครับ
เรียกกินไหม